สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็ผมนาย KLPPKS นะฮะ อยู่กับ Minecraft Pixelmon Party 95
หรือเปล่า
95 เพราะผมเปิดจอยจอน Channel นี่ไง
โอ้มีสองจอไอ้สัตว์
ต้องอวดต้องอวด ไปสำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมา
มา
เล่นเกมครับ
ครับ
มาเล่น
ครับ
Minecraft Pixelmon เอ้ย ไม่ใช่ ถูกแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เราจะมา ทำใจ ใจอีคือ
ทำใจ จ้ะ
<laughs> ไม่ใช่เราจะมา ทำห้องที่เป็นฟาร์มโคตรพ่อโคตรแม่ pumpkin นะซึ่งยังไม่ได้คิดเหมือนเดิมเดี๋ยวคิดสด
เดี๋ยวฮะแล้ว
อีกแล้ว
กล่องเนื้ออยู่ไหนฮะ
ฮะเนี่ยกำลังหาที่เจาะอยู่
เดี๋ยวเจาะวางติดกันสองอันเลยไหม เจาะไป โอเคเราได้ทำการปิดระบบ นี้นะฮะเนื่องจากมันแหลก
นี่กล่องเนื้อ
ยัดเข้าไป ค่อนข้างเรียกได้ว่าเยอะนะฮะ
โคตร อ้าวกาลแกนโดปะโท
ใส่กล่องละเอาคนละกล่องเนาะ
นี่ปลานี่ผมโยนทิ้งเลย
ปลานี่ เอาเนื้อคนละกองแล้วกันพี่เอาไปกองหนึ่ง
เราเอามา26อันละแค่นี้พอเดี๋ยวค่อยเอาเพิ่ม
ผมเอามา32อัน แล้วปลาก็ยัดใส่กล่อง
คือ เอาตามตรงนะยังไม่ได้คิดเลยว่าจะทำวงจรไง คือคิดไว้แล้วแต่ลืม
แล้วทำไมต้องขุดพื้นครับ
จะได้ดูง่ายๆกูว่าง จะทำไงดีอ่ะ
เราจะทำฟาร์มmelonใช่ไหม
คิดก่อน ฮะ เราก็ทำโง่ๆไปเลยนะทำเป็นแถวแล้วให้
ให้มันกดเอง
มัน ให้มันกดแล้ว เราก็เก็บ
แล้วก็บี้ทุกอันแล้วก็เก็บ
เอางั้นเลยนะ
กะโหลกแล้ว ทำง่ายดี พี่โมจัดการ
พูดแหละ
ต้องขุดพื้นด้วยเหรอ
ก็เอาไว้วางดินไง
โอเคผมไปเอาดินเองหรือมีแล้ว
ไม่มี
โอเคมีคนคิดถึงพี่โมทำไมเขาไม่ถามถึงผมบ้างเลย
ก็มึงโผล่มาทุกคลิปไอ้บ้า
ดินนี่ไง64อันไปโดจากกล่องพี่โม ตอนนี้ฐานทัพหลักเราก็เป็นบ้านพี่โมนะ ผมวางเลยป่ะพี่
ยังไม่ได้สร้างในทางเข้านั่นเลยนะ
เข้าบ้านทั้งแม่งดิ
แม่ง
งั้น part ที่ถ้ายังไง part ที่100ก็ ยังไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์
อะไร นี่ part ที่เท่าไหร่แล้วนะ
มี 95ครับ น่าจะทันอยู่นะ
เยอะ
วางเลยนะ
เราต้องเร่งครับช่วยกันขุดสิ
ผมวางก่อน ดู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 
ผู้ใดเข้ามา
MKT กอลามก What the fool
โอเคเราก็ขุดไปเรื่อยๆ
Yeah
ขุด
good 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 ดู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  วางดิน
แล้วก็ วางดิน
เอาหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยขุดทีหลัง
หมดแล้วอ่ะ พี่มอมีดินอีกไหม เยี่ยม
โอเค แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะ
ครับผม
ให้ตรงนี้เป็น ไอ้ตรงนี้เป็นเมล็ดตรงนี้เป็น
เป็นผล
ผลผลิต ตรง แป๊บนึง
ทางเดินเป็นน้ำ
นี่เป็นผลผลิตจะบ้าเหรอ
แล้วก็บองบองบองอาบน้ำเล่น
ก็
นี่น้ำเหรอ
ไม่ ใช่ตรงนี้เป็นน้ำ
ผมไปตักน้ำแป๊บนะ ยามไก่มันให้ไข่ไก่แล้วด้วยนะพี่ ยามไก่
อะไรนะ
ยามไก่มันให้ไก่ไก่ <laughs> ไข่ไก่เราด้วย
ไก่ไก่ไก่
ผิดผิด ขโมยเหล็กพี่โมแป๊บ
กูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
ช่วง คำถามมีสาระ ทึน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 
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
คิมถามไม่ออก
แต่ครั้งนี้มันดีอย่างหนึ่งนะคือเราไม่ได้มาเริ่มถ่ายตอนดึกไงอันนี้เราถ่ายในช่วงเช้า
นี่โอเค
ซึ่งเช้า ของเรานี่กี่โมง
บ่ายสอง
โคตรเช้าเลยสุด
นี่ผมตื่นตั้งแต่7 โมงนะคะวันเนี้ยเพราะว่านอนตั้งแต่ประมาณเมื่อวานนอนเร็วไม่ได้ตั้งใจจะนอนหรอกฮะแต่ว่ามันหลับเองอัตโนมัติ
คือเมื่อคืนจะถ่ายแล้วเว้ยการเราบอกว่าเดี๋ยวตี 2มาถ่ายนะพี่โม หายาวเลย
ตอนแรกผมก็ ประมาณ4 ทุ่มผมประมาณ4 ทุ่มมาที่ผมนี้บอกไปนอนน่าจะ4 ทุ่ม
ไม่ประมาณ5
ก็
ทุ่ม
5 ทุ่มอ่ะ 5 ทุ่ม
5 ทุ่มกว่า
บอกเฮ้ยผมไปงีบหน้าคอมไปมึงนะเดี๋ยวเราก็ไปเอาหมอน หน้าทีวี แล้ว <laughs> ก็ไปนอนหน้าทีวีเลย
แล้วก็หายเลย
หายเลย
ปล่อยกูรอ
ผมก็ตื่นมาเป็นพักๆแบบตี 3เฮ้ย ตี 3แล้วเหรอ โอ้พี่บอกเขายังไม่นอนหรอกขอนอนอีกแป๊บนึงแล้วกัน แล้วก็
อืม
ตี 5 ตี 5แล้วพี่โมก็คงยังไม่นอนหรอกนะ
อืม แล้วก็พี่โมก็ยังไม่นอนหรอก กูไปตี 4แล้วตามตรง
<laughs> ผมก็ นอนต่อตื่นมา6 โมงบอกเช้าแล้วเหรอวะเนี่ย นอนต่ออีกหน่อยแล้วกัน <laughs> 7 โมง แล้วก็ตื่น 7 โมง
โอ้ ผมนี่ละทวยเลยครับ
ผมก็เลยมาเล่นตั้งแต่7 โมงคอมก็ยังไม่ได้ปิด
เอ๊ะเดี๋ยวนะ แบบนี้หัวมันจะชนมันไม่เท่อะ
เน้นเท่อะเนี่ย
เราลืมไปว่าเราต้องขุดไอ้เหี้ยนี่ก่อน <laughs> ไม่งั้นกูวางไม่ได้ ช่วยกันหน่อยก็แล้ว
แล้วขุดอะไรขุดทางนี้เหรอ
ขุดรูกลาง
อ่ะช่วย3 บล็อก
แม่ช่วยกูได้มากเลยไอ้สัตว์ อ้าวเอ้ยวางผิด พี่ตันไม่พอ เอาไง พี่ตันไม่พอ
พิสตันครับครับยังไงครับพิสตัน
ฮัลโหล เอาหิน2อันไว้ตรงที่4163เฮ้ยเอาหิน4อันไปไว้ตรงนั้นแล้วก็
อะไรคือ 4163ผมเปิด
เลสโตนอยู่ที่5
Minecrafting ดูดีกว่าแป๊บนึงเปิด
โอเค หาไม่เยอะเลย ดูสิ
Minecrafting อันไหนที่เราคราฟได้เราก็คราฟไงอันไหนเราขี้เกียจคราฟเราก็ไม่คราฟ
เราอยากให้มันเท่ๆเดี๋ยวเราขอดัดแปลงอะไรแป๊บ
ผมทับคิวตัวเองแป๊บนึงกลับบ้าน
เปลี่ยนกรรม
ก็ต้องมาเกิดที่ป่านี้ทุกทีอ่ะ มีคนเขาอยากให้ผมอัปเดตนี่เขาเรียกว่าอะไร อัพเวอร์ชัน บอกให้ผมอัพเวอร์ชันตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้อัพสักที
อ๋อ
ผมก็เลยตั้งว่า100เปลี่ยนแล้วกัน
คือตัวเปิดเซิร์ฟมันเวอร์ชั่นใหม่ยังไม่มีป่ะ หรือว่ามีแล้ว
ไม่มีแล้วมีแล้ว ผมก็ไปโหลดของเถื่อนมาปล่อย
เนื่องจากมีแขกรับเชิญบางคนที่ใช้ของเถื่อน
ใช่ ก็ต้อง เปิดเป็นเถื่อนครับ เดี๋ยวนะ โอเค หิน เลสโตน แล้วก็เหล็กใช่ไหม ไม้ด้วยนี่ว่า เหล็กมีเยอะครับ ไม้อยู่ไหนนะ นี่ไม้เจอแล้ว
กาล็อกเราว่าอีกไม่นานคงได้เสกเว้ย
ทำไมอ่ะ ขาดอะไรอ่ะ ขาดอะไรอ่ะ
ซิกกี้พิตตัน
ชิบหาย ในกล่องนั้นก็มีนี่พี่
มีไม่พอไง
มีกี่อัน
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
เอ๊ะ แต่ไม่ต้องออกคำแบบธรรมดาไปแล้วกันนะ
โอ้ยลืมหยิบเลสโตนอีกแล้ว ขออภัยนะฮะเกมอาจจะแหลกบ้างนะฮะเพราะว่าผมทำหลายอย่างครับ
มันเปิด2จอไงเฮ้อ
ค่าไฟมันก็จะเพิ่มขึ้น
อิชะ
กินไฟด้วย
แล้วคอมก็จะจอฟ้าง่ายขึ้น
จอผมก็เลยมีสีออร่าเพิ่มขึ้นนะเป็นสีสวยเนี่ยมันจะเรียกว่า มันแหลกขึ้นมากไหมมันก็ไม่แหลกนะแต่ผมอยู่บ้านแล้วมันแหลกตลอดเลย
อ๋อผมว่าไก่ไง
มันแบบ frame rate นี่ประมาณ10อะครับ โคตรแหลก กี่อันนะพี่ ครับมา7 8 8อันพอปะ
อะไรนะ น่าจะพอ
ไม่เป็นไรผมเอาอุปกรณ์มาด้วย ขาดแต่ไม้เดี๋ยวไปดูบ้านคุณหมอเอา มาแล้ว
คิดจะโดกูทุกสรรพสิ่งเลยสินะอ่ะก็ล็อกวางต่อโอ้โห8อันนี้
อุปกรณ์ผมเดี๋ยวผมค้าไปเพิ่มให้แป๊บนึง
ทรัพย์สินกูหมดแน่
ใช้แค่ไม้เองเพราะเหล็กผมเอามาแล้วเนี่ยไม้พี่โมออกโว19อันเดี๋ยวผมครับโอ้โหกี่กองวะเนี่ย
อ๋อ
หินน่าจะได้เยอะอยู่แต่หินน่าจะไม่พอเดี๋ยวโดของบ้านพี่โมไปด้วย อ่ะครับมา32อันพอยัง
โอ้โหพอละ มั้ง
มั้ง ไม่พอนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยยำไก่มองหน้าเลยเนี่ยเห็นไหม
ทำไก่
เอาไป
มึงโยนมาทีเดียวดิเฮ้ย
อยากโชว์เสียงคีย์บอร์ดไงมันเท่
โหสาม อ๋อไอสัตว์กูอิจฉา
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเรากดปิด minimap ยังไงวะ
ช่วยกันขุดเพดาน
กดปิด map ยังไงวะพี่ X X
ปิด
กด X กด X
ไม่รู้ไม่เคยปิดเปิดตลอด
ไม่เปิด map ใหญ่อะ
ตรงนี้เราคงต้องสละทิ้งว่ามันไม่เท่
เน้นเท่ไง จะบอกเลยนะวันนี้ผมอัดอัพสดนะฮะ วันนี้ไม่มีคลิปลงนะต้องรีบ
อ้าว กูต้องรีบใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ต้องเสร็จก็ได้
อ้าว
ผมก็เปลี่ยนไป render จอนู้น
โอ้โห
จริงๆ ถ้าจะ render ด้วย2จอผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนเดิมไหมเหรอพี่ ใช่ป่ะ มัน
ก็เรามันแบบมันค่อนข้างจะสะดวกขึ้นตรงที่แบบ มันยังไงดีล่ะอธิบายไงดี คือถึงมันจะแหลกเพิ่มขึ้นแต่มันก็แบบกูทำอะไรได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นเนี่ยการล็อกถ่ายอยู่
ไงพี่
ไม่ต้องพับอีกหน้าจอจะได้แบบว่าคลิปจะได้ไม่โดนตัดอะไรประมาณนี้แล้วก็ไปเล่นเฟซสบายใจในระหว่างที่กูสร้างอะไรประมาณนี้ซึ่งมึงไม่ต้องทำ
นี่ไงเล่นเฟซ เล่นเฟซ ใครเข้ามาแล้วไม่ปิดไมค์วะ โอ้พี่โมปรับให้ทันใจเลยฮะ คือคุณ อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง
เนี่ย อีนี่เนี่ยเข้ามาทำไมครับ
pickaxe พังหาย
หายเลย
ยามไก่ให้ใครเนี่ย
นี่ไงเข้ามาใหม่อีกแล้วไม่ต้องห่วงครับพูดไม่ได้แล้วครับ
ไปแล้วครับมันไปแล้วฮะ
นี่ผมเล่นเฟซครับ
อ้าว
สนุก สนุก คือมันจะมีปัญหาเมื่อก่อนตอนผมใช้จอเดียวเนี่ยเขาก็จะบอก น้องครับ ประมาณว่า อยากให้ปรับปรุงเรื่องเวลามีเสียงเฟซเข้ามาแล้วไปคุยไปต่อเฟซเงี้ยฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่ไม่มีปัญหาแล้วครับจริงๆ <laughs> เปิดเฟซทิ้งไว้
มันมีสองจอไง
เปิดแม่งทิ้งไว้เลย
แต่ข้อเสียคือไอการล็อกมันจะบอกตรงๆเลยเว้ยว่าเฮ้ยแป๊บหนึ่งเล่นเฟซก่อน
<laughs>
มันจะเป็นการ epic อย่างหนึ่ง
เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไม่ต้องกด enter หรือกด I เพื่อย้ายไปจออื่นนะฮะแต่ก็ต้องกดอยู่ดีนี่หว่าลืมไป ต้องกดไม่งั้นเมาส์มันไม่ขึ้น อ่ะกด enter
ขึ้นไปก่อสร้าง
คลิปนี้กี่นาทีแล้วครับ
นั่นดิ
ประมาณ กี่นาทีวะ <laughs> ไม่รู้
พูดคำว่าประมาณอย่างมั่นใจกี่นาทีวะ
ประมาณ ดูดิว่าผม ถ่ายตอนไหน KLPPKS Let's Game ตอนนี้ ประมาณ 15 นาที 16 นาทีแล้วครับผม โอเคครับสำหรับไมครับพิกเซลมอน <laughs> part ที่ 95 ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
นี่ก็เร่งรีบ
เจอกัน part หน้าครับ เนื่องจากวันนี้วันที่ 24/1/2558 มันมีคลิปลงฮะรีบ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าครับ อย่าลืมไปกด Subscribe Channel โมทาร่เกม Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
แม่มีการโฆษณาให้กูด้วย
กี่รอบแล้ว
part นี้
เย่ไปแล้ว